สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green วันนี้นะคะ แล้วก็จะมาแนะนำนะคะสินค้าดีๆนะคะ แล้วก็เป็นของดีๆนะคะ ที่มีมาตรฐานรองรับด้วยนะจ๊ะ เป็นเครื่องล้างผักและผลไม้ด้วยโอโซนค่ะ ตัวนี้เนี่ยราคาตัวละ 3,700 บาท สินค้าพร้อมส่งมากนะคะ ใครที่รักสุขภาพต้องมีละกันนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าผักและผลไม้ส่วนใหญ่เนี่ยเราซื้อในตลาดใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดหรือว่าตลาดนัดนะคะ หรือว่าร้านค้าหน้าหมู่บ้านนะคะ เราเนี่ยเวลาเราไปซื้อก็คือแบบมีคนซื้อเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ มันอาจจะมีพวกสารเจือปนที่เป็นอันตรายเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียไวรัสนะคะ หรือว่าสารติดเชื้อต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะทำไมคะกำจัดนะคะ หรือว่า ขจัดพวกแบคทีเรียไวรัสสารเจือปนสารอันตรายสารติดเชื้อเนี่ยด้วยนะคะ เครื่องล้างผักและผลไม้นะคะ ด้วยโอโซนตัวนี้ เพราะว่าเครื่องล้างผักและผลไม้ด้วยโอโซนเนี่ยกำจัดยาฆ่าแมลงแบคทีเรียไวรัสออกจากผักและผลไม้และเนื้อสัตว์นะทุกคนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็คือจะช่วยนะคะในเรื่องการล้างสารเคมีที่ตกค้าง ยาฆ่าแมลงนะคะ หรือว่ายาฆ่าแมลงนะคะที่อยู่บน ผิวนะคะของอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวเนื้อพวกเนื้อสัตว์หรือผักผลไม้ต่างๆเนี่ยภายใน 15-30 นาทีเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่คือทำการเนี่ยขจัดออกไปใช่ไหมคะ ให้มันแบบไม่มีพวกอะไรคะพวกไวรัสยาฆ่าแมลงสารเคมีอื่นๆนะคะ ตัวนี้เนี่ย ได้จากประสิทธิภาพนะคะ ก็คือแบบคือต้องบอกว่าเป็นการล้างผักที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพที่ดีนะคะ เหมาะมากเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปล้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะคะ ใครที่ชอบกินสลัดผักเนี่ยควรจะมี เพราะว่าผลไม้นะคะ หรือว่าผักดิบอย่างเงี้ยคือผลไม้บางชนิดใช่ไหมคะ เราก็กินทั้งเปลือกนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะพวกเปลือกเขาจะมีวิตามินใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรอ่ะแอปเปิลอย่างเงี้ยหรือว่าองุ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้ปอกเปลือกทานใช่ไหมคะ สามารถที่จะเอาเนี่ยนะคะ เป็นเครื่องล้างผักและผลไม้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเอาไปล้างนะคะ สามารถที่จะวางบนเคาน์เตอร์นะคะ วางบนแบบเขาเรียกว่าชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเพื่อที่จะทำความสะอาดให้ พวกผักผลไม้เราเนี่ยได้รับแบบสะอาดอะไรเงี้ยค่ะ สามารถทำได้นะ ในครัวเนี่ยก็ควรจะมีทุกบ้านละกันเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจบอกว่าเฮ้ย ต้องมีแล้วนะคะ ราคาก็ไม่แพงเนี่ย ตัวละ 3,700 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถโทรมาสั่งได้นะคะ ที่เบอร์ 0926382229 หรือว่าจะเป็นเบอร์ 0926382366 อันเนี้ยสามารถโทรมาได้ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ID ไลน์ @drgreen ได้เลยนะคะ สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็สอบถามสั่งซื้อสินค้าพร้อมส่งมากนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ